ใครที่เป็นโรคไตนะคะ พี่กานต์มาเตือนเลย ห้า ผลไม้อันตรายสำหรับคนไข้โรคไตนะคะ กินด้วยความระมัดระวังมากที่สุดเลย อันตรายถึงชีวิตนะคะ อันที่หนึ่งก็คือน้ำมะพร้าวนั่นเอง หลายๆคนไม่ทราบนะว่าในน้ำมะพร้าวเนี่ยมันมีแร่ธาตุโพแทสเซียมอยู่สูงมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของไตวายไตเสื่อม โดยเฉพาะไตวายไตเสื่อมระยะท้ายๆนะคะ น้ำมะพร้าวกินได้ในปริมาณที่จำกัดถ้าเลี่ยงได้อยากให้เลี่ยงนะคะ ผลไม้ชนิดที่สองก็คือกล้วยนั่นเอง ผลไม้ใกล้ตัว ผลไม้ใกล้มือที่เราเนี่ยมักจะชอบทานกันนะคะ แต่มันไม่เหมาะสำหรับคนไข้โรคไต โดยเฉพาะโรคไตระยะท้ายๆ เพราะในกล้วยเนี่ยเป็นผลไม้ที่สุกแล้วมีสีเหลือง โพแทสเซียมสูงเช่นเดียวกันนะคะ กินเยอะอาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะและหัวใจวายได้ อันที่สามก็คือทุเรียนนั่นเอง ในทุเรียนน้ำตาลเยอะนะคะ โพแทสเซียมสูงไม่เหมาะเลยสำหรับคนไข้โรคไต และก็คนไข้ที่มีปัญหาในเรื่องของเบาหวานร่วมด้วย ก็จะทำให้เราเนี่ยคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ยากนะคะ ทุเรียนมีดีอย่างเดียวคืออร่อยมากแค่นั้นเอง อันที่สี่นะคะก็คือมะม่วงสุกนะคะ อันนี้ก็จะมีระดับโพแทสเซียมที่สูงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราระมัดระวัง และสุดท้ายอันที่ห้านะคะก็คือแก้วมังกร แก้วมังกรเนี่ยสุกแล้วไม่ได้เหลืองนะคะ แต่เป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากินเยอะๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ระดับเกลือแร่โพแทสเซียมในเลือดเนี่ยสูง อันตรายกับหัวใจและอันตรายกับโรคไตมากๆ ไปเลี่ยงกันนะคะ ถ้าหากว่าใครจดไม่หมดก็กดเซฟคลิปนี้เอาไว้ดูซ้ำนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ